สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องตัวพัดลมพกพานะครับ ตัวนี้ซื้อจาก Shopee 149 นะครับ มีค่าส่ง และมีโค้ดลดครับแล้วก็ค่าส่งละ15 บาทก็ประมาณตก 164 บาทนะครับ ก็ตัวนี้เป็นแบบห้อยคอนะครับสเปคก็เป็น input ไฟเนี่ย5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ power มันก็อยู่ที่ 5 วัตต์ แบบที่ชาร์จก็ตามสเปคก็เป็น micro USB นะครับ แบตเตอรี่ก็ 1,800 มิลลิแอมป์ นะครับน้ำหนักก็ 145 กรัมนะครับอันนี้ตามสเปคที่เขาบอกมานะ ขนาดก็ประมาณนี้นะครับ บอกว่าชาร์จไฟประมาณ 3 ชั่วโมงใช้ได้ 2-6 ชั่วโมง นะครับลองมาดูนะครับว่าใช้ได้นี่นะต้องมา ทดลองกันพักหนึ่งนะ จะเป็นยังไงมันก็จะมี 3 สีนะครับ สีเขียวสีขาวแล้วก็ สีออกประมาณนี้นะเขาเรียกอะไรวะส้ม น้ำตาลหรือส้มๆน้ำในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับสายเป็น micro USB นะครับ แล้วก็มีสายห้อยคอ สายห้อยคอเป็นอย่างนี้นะครับ มีที่ปรับระดับ ประมาณนี้เนาะปรับระดับได้ นะครับ ตัวพัดลมก็ หน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านเป่าจะเป็นด้านนี้นะครับด้านนี้ด้านดูดก็คือห้อยคอแล้วก็เป่า เนี่ยอย่างนี้นะครับอย่างตามรูปก็คือเป่าขึ้นมาที่ตรงคอเราเนี่ย เดี๋ยวผมลองใส่ สายก่อนนะครับปึ๊บ ผมว่าที่ใส่สายมันดู เหมือนจะไม่รู้จะทนมานะครับ ดูแล้วมันไงไม่รู้ เป็นเหมือนหนังเทียมนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือนพลาสติกมากกว่านะครับน่าจะพลาสติกชุบ ห้อยคอก็ห้อยคอประมาณนี้นะครับ ใส่ไม่ตรงเนาะขอแกะก่อน ครับสวิตช์เปิดปิดก็ ตรงนี้นะครับ มี3ระดับนะครับก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะ เกียร์นะพลาสติก ประมาณนี้นะ โอ้เย็นเย็นใช้ได้นะ แต่ความทนทานนี่ก็ต้องดูนะครับระยะเวลาก็ต้องลองใช้งานดูนานๆนะมันจะเป็นยังไงนะครับ หนังก็มีสติกเกอร์บอกสเปคประมาณตามที่เขียนนะครับ แล้วก็ ถ้า นะครับสเปคก็มีแต่มันคู่มือภาษาจีนนะครับแล้วมันบอกว่าตรงนี้ปรับได้ แต่เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ตั้งได้ แต่เหมือนมัน ไม่กล้านะครับ เหมือนมันจะหักเลย เนี่ยมันบอกว่าพับได้ ผมไม่กล้ากัดนะครับ มันเหมือนติดแค่นี้ แต่ปกติผมก็กะมาห้อยคอแล้ว มันเหมือนมันจะตั้งได้นะ แต่ผมไม่กล้านะ ดูแล้วมันไม่แข็งแรงเลยเหมือนมันจะหักเลย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ไม่ดีนะ ดูแล้วไม่แข็งแรงด้านชาร์จนะครับ ที่ชาร์จก็อยู่ตรงนี้นะ สายชาร์จก็อย่างนี้ ผมลองชาร์จดูแล้วล่ะ ก่อนที่จะเอามาถ้ารีวิวแล้วก็ชาร์จเข้าปกตินะครับ ใช้เดี๋ยวก็ไอเรื่องการใช้กับความทนทานแบตเตอรี่ก็ต้องดูใช้กันไปสักพักนะ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ น้ำหนักก็ประมาณในประมาณ100กว่ากรัมนะครับ145 กรัม ก็พอสมควรนะ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองชาร์จดูนะครับ ผมก็จะชาร์จจาก power bank นะ นะครับ เพราะว่าจำดึงสายไฟมามันละเกะกะเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบไปด้านบนเนี่ย ปึ๊บก่อน เสียบนะครับถ้ามี ชาร์จก็จะมีไฟกระพริบนะครับ แค่นี้นะครับเป็น status ไม่มีก็คือไม่ชาร์จนะ แต่ชาร์จเต็มแล้วเป็นไงก็จำไม่ได้ผมลองชาร์จเล่นๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ชาร์จจนเต็ม สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจุด Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจจุด Photo นะครับผมสวัสดีครับ สำหรับตรงนี้นะครับ อันนี้เพิ่มเติมเข้ามาหน่อยเมื่อกี้ตอนแรกผมไม่กล้าดึงอันนี้ผมลองดึงแล้วต้องดึงแรงๆนะครับขั้วหักที่เป่งเลย เนี่ยถึงประมาณนี้ครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันหักนะเนี่ย มันจะตั้งได้ประมาณนี้นะ นะครับ คือตั้งแล้วก็เอามาเป่าเข้าตัวเราโอเคนะครับสำหรับ